ดีค่ะทุกคน พอดีว่ามีคน inbox มาถามว่าเขาเข้าไปดูไอการขยายพันธุ์ เศรษฐีรวยโชคมานะคะ แล้วทีเนี้ยเขาอยากให้เรา ให้ยาเนี่ยอัปเดตให้ดูหน่อยว่ากิ่งที่ต้นแม่ที่โดนตัดออกไปนะคะ แล้วก็ยอดเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งยา ก็ มารีวิวให้ดูนะคะทุกคนอย่าลืมไปลองดูย้อนหลังกันได้นะคะ ในการตัดยอดเศรษฐีรวยโชคนะคะ ในการชำและที่สำคัญเราจะได้ต้นแม่แล้วมีหน่อใหม่เกิดขึ้น ซึ่งวันนี้ยาก็จะมาขยายหน่อนั้นอีกนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะเป็นเหมือนแบบว่าเราปลูกเองขยายเอง ซึ่งบางครั้งเราอะใจร้อนเราก็จะไปซื้อเอาอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยความเป็นจริงแล้วอะร้านค้าเขาจะมีแม่พันธุ์เยอะๆใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยเขาจะตัดยอด แล้วเขาก็จะมีไอ้ตัวยอดขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ทำให้เขาอะมีจำนวนมากขึ้น แต่ถ้าโรงงานใหญ่ๆใช่ไหมคะโรงเรือนหรือส่วนใหญ่ๆเขาก็จะเป็นพวกลักษณะเนื้อเยื่อ ซึ่งอันนั้นน่ะมันค่อนข้างที่จะปลูกง่ายอยู่แล้ว แล้วเพิ่มจำนวนได้มากขึ้น แต่ในฐานะที่เราเป็นคนซื้อแล้วมาประดับที่บ้านนะคะ ในสไตล์แม่บ้านอย่างนี้ยาก็มีวิธีมาบอกนั่นก็คือการตัดยอดก็คือการซื้อมา1กระถางแล้วตัดยอดชำนะคะ และที่สำคัญต้นแม่ที่เหลือเห็นไหมคะ เหลือแต่ตอเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะ อยากจะให้ดู เนี่ยทุกคนคือเหลือแต่ตอใช่ไหมคะ แต่ก็ยังมียอดใหม่ นี่คือยอดใหม่นะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือยอดใหม่นะที่เกิดขึ้นน่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยยอดใหม่ที่ขึ้น แถมมีนี่ค่ะ ทุกคนก็จะเป็นรากอากาศขึ้นมาเห็นไหมคะยาสามารถที่ตัดอันเนี้ยทุกคนเห็นไหมคะ แล้วนำมาขยายได้อีกต้นหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ แล้วทีเนี้ยหากยาตัดอันนี้ไป เขาก็จะเกิดใหม่ เกิดยอดใหม่ขึ้นมานะคะ หากใคร ยังงงๆในการชำยอดนะคะ อย่าลืมไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะคะ เรียกว่าการชำเศรษฐีรวยโชคทำได้ง่ายๆสไตล์แม่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมไปลองดูใน YouTube ของยาได้นะคะ ในช่องของยาอย่าลืมไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ ในการชำตัดยอดนะคะ อันนี้คือต้นแม่เนาะที่ยาตัดออกไปแล้วเขาก็จะมียอดขึ้นเห็นไหมคะ เป็นหน่อขึ้นมาอีก ยาก็สามารถที่จะขยายเขาได้อีก ซึ่งเป็นการเพิ่มจำนวนง่ายๆค่ะ จาก1ต้นก็กลายได้เป็น 2-3 ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือง่ายๆเลยค่ะ สิ่งที่ยาต้องเตรียมเนาะก็จะเป็นนี่ค่ะมีดนะคะเดี๋ยวจะเป็นคัตเตอร์นะคะ หรือว่ามีดคมๆนะคะ แต่อันนี้คือเป็นมีดที่ยาใช้ประจำเนาะ ก็จะใช้คัตเตอร์แล้วก็ปูนแดงค่ะเอาไว้ทานะคะ ในการป้องกันเชื้อราแล้วก็รักษาบาดแผลเขาด้วยนะคะ และที่สำคัญตอนนี้ฝนตกก็อย่าเพิ่งให้เขาเจอน้ำจนเกินไปนะคะ วัสดุที่ยาใช้ยาก็ใช้นี่ค่ะ เป็น มะพร้าวสับเล็กนะคะ แช่น้ำไว้1คืนย้ำนะคะว่า1คืนดีที่สุดยาพิสูจน์มาแล้วว่าการแช่มะพร้าวสับ1คืนจะทำให้ ต้นไม้เจริญเติบโตดีและสารเทนนินที่อยู่ในไอตัวมะพร้าวสับเนี่ยก็จะออกไปมากที่สุดนะคะ แล้วก็มันจะทำให้ มีระยะเวลาในการชำเราจะได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็กระถางนะคะที่เรายาใช้ยาจะใช้จริงๆการชำครั้งแรกเนี่ยนะคะอย่าใช้กระถางใหญ่ก็จะเป็นประมาณกระถาง4นิ้วหรือ5นิ้วนะคะ ในการชำเพราะว่าจะทำให้เกิดการเน่าได้ เพราะว่าหากเขาชื้นมากเกินไป เขาจะเน่าค่ะพวกเศรษฐีรวยโชคนะคะ แล้วก็หากเขามีรากติดนิดนึงนะคะ ยิ่งตอนนี้ที่ยาจะชำวันนี้ก็คือมีรากติดนิดนึง ให้ใช้สูตรเสมอพวกออสโมโคสนะคะ เป็นปุ๋ยสูตรเสมอ 13 13 13 นะคะ อย่าลืมไปลองแบบซื้อ มาติดบ้านไว้นะคะสำหรับไม้ใบ ซึ่งเขาจะชอบมากเลยค่ะ เราต้องใส่นานๆ ใส่ครั้งหนึ่ง3 เดือนใส่ครั้งหนึ่งนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยก็เป็นอีกชนิดหนึ่งและที่สำคัญนั่นก็คือ น้ำยาชูกำลัง1ฝานะคะ ต่อน้ำ1ลิตรนะคะ ในการลดเขาครั้งแรกเป็นการเร่งรากเพิ่มวิตามินอย่างดีเลยค่ะทุกคนมาเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ จริงๆอยากจะให้ดูล่างเนาะเนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวอยากจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะที่ <coughs> อยาก นี่นะคะเขาชำแล้วเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะต้นแม่เนี่ยเขาก็ อยากจะให้ดูยังไงเนาะ เดี๋ยวดูอย่างนี้แล้วกันนะคะ เห็นไหมทุกคนนี่นะคะ นี่ เราจะตัดออกไปนะคะ แล้วก็เขาจะมีรากด้วยนะทุกคน ตัดออกไปแล้วจะตายไหม ไม่ตายนะทุกคน ต้นแม่เขาก็ยังอยู่นะ แล้วที่สำคัญน่ะ เราอะสามารถที่จะเพาะลูกเขาได้ต่อ ซึ่งเราได้2ต่อเลยทุกคนเห็นไหม เห็นไหมทุกคนนี่ เห็นไหมคะ นี่รากแบบขึ้นเยอะมากเลยทุกคน นี่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ มีรากขึ้นแบบนี้เลยนะ ทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้คือไปเพาะยังไงนะ ทุกคนชำยังไงต่อก็รอดนะคะ เดี๋ยวอยากให้ดูใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวอยากให้ดูบาดแผลต้นแม่เขา เห็นไหมทุกคนนี่ เขาจะมีบาดแผลอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราก็ใช้ ปูนแดงค่ะทุกคน สำคัญเลยค่ะ มีทุกบ้านเก็บไว้เลยนะคะ ซื้อ10 บาทใช้ได้นานมากเลยค่ะ เป็นปีเป็นชาติเลย นี่นะคะ สมานแผลเขาเอาไว้นะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้วัสดุเนี้ยค่ะ ปิดปิดปิดนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ หากต้นแม่เขามีความชุ่มชื้นเนี่ย เขาก็จะมียอดแบบนี้ค่ะ ขึ้นมาใหม่ เห็นไหมคะ เขาจะมียอดแบบนี้ขึ้นมาใหม่เลยทุกคน ทีนี้พอยอดเนาะทุกคน อย่าได้ยอดประมาณนี้เนาะ แต่ว่าบาดแผลที่เขามีอยู่เนี่ยนะคะ เราต้องทาด้วยปูนแดงค่ะทุกคน สมานแผลเขาเอาไว้นะคะ นี่เยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะทำไมยาถึงให้ทาปูนแดง จริงๆการทาปูนแดงเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ ต้นป้องกันเชื้อรานะคะ แล้วก็การเน่านะคะ เนี่ยค่ะ แล้วที่สำคัญวัสดุที่เขามีรากแบบติดวัสดุมาอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องทิ้งค่ะ เพราะว่าเนี่ยเป็นตัวที่จะ เขาเรียกว่าเรียกรากต่อนะคะ เห็นไหมคะเขาติดมาเราก็ต้องเอามาด้วยเนี่ยนะคะ ทุกคนแล้วก็ชำเขานะคะ มัน ระหว่างที่ไอ้นี่นะคะยาก็ปล่อยให้เขาแบบ แห้งนิดๆนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาแห้งนิดๆไม่ถึง2ถึงไม่ถึง5นาทีก็คือสามารถที่จะชำได้นะทุกคน ทีนี้ยามันจะมาเตรียมในเรื่องของ วัสดุปลูกเนาะ เนี่ยกากมะพร้าวเนาะยาจะไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะ แต่ยาเน้นในการที่เอามะพร้าวสับนะทุกคนเป็นสับเล็กนะ เอามาแช่น้ำ1คืน มัน1เราไม่ต้องรดน้ำต่อ เราไม่ต้องรดน้ำต่อเลยนะคะ เพราะว่าวัสดุเขาชื้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะสารเทนนินก็ออกไปแล้ว แล้วความชุ่มชื้นก็มีสูงนะคะ แล้วก็หากเราเพิ่มปุ๋ยไปปุ๊บพร้อมกับ กิ่งที่มันมีรากติดอยู่แล้วเนี่ยคือบอกเลยว่าไม่เกิน1อาทิตย์เขาก็จะแบบรากเดินได้เร็วมากค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะใส่ปุ๋ยลงไปนะคะ ใส่ประมาณเนี่ย หนึ่งหยิบหนึ่งนะคะทุกคน นี่นะคะ เสร็จแล้ว คือไม่ต้องไว้นานค่ะทุกคน เพราะว่าสักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มแห้งละ ไม่ต้องนานมากนะคะ แล้วเราก็ปล่อยโดยเก็บรากเขาดีๆนะคะ วางอยู่ตรงกลาง ต้นไม้นะคะ การชำจะต้องวางอยู่ตรงกลางเสมอ จะทำให้ หนึ่ง สวยไหม สวย วางอยู่ตรงกลางยังไงก็สวยค่ะ สอง เหลือด้านข้างเอาไว้เพื่อให้เขามีหน่อใหม่เกิดขึ้นค่ะ คือด้านข้างเนี่ยเขาก็จะเกิดหน่อ ถ้าเราไปชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เขาก็จะไม่สวย การเกิดหน่อออกมา เขาก็จะยิ่งไม่ทำให้ไม่สวยนะคะ เสร็จแล้วนี่นะคะ ก็กดให้แน่นพอสมควร แต่ไม่ได้แน่นจนรากเขาเดินไม่ได้นะคะ ก็คือแน่นแน่นพอสมควรนะคะ ที่ไม่ให้ต้นไม้แบบเหมือนกิ่งที่เราชำเนี่ยกระดุกกระดิกนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ขั้นต่อไปคือวันพรุ่งนี้นะคะ ค่อยเอาน้ำชูกำลังนี่นะคะ 1 ฝาต่อน้ำ 1 ลิตรนะทุกคน แล้วก็ละลายเข้าด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วก็เท สามารถที่จะเทแล้วก็ราดเขาได้ในโคนนะคะ บอกเลยแค่นี้นะคะ เป็นน้ำยาเร่งรากอย่างดีค่ะทุกคน อย่าลองไปลองทำกันดูค่ะ เห็นไหมคะ จากเศรษฐีรวยโชคต้นแม่แค่ต้นเดียวเนี่ย ยาสามารถที่จะขยายได้เรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ฝนตกยาเลยไม่ได้สามารถที่จะ ยาปลูกอยู่ข้างนอกเนาะ มันก็จะมีต้นที่เป็นยอดเดิมที่ยาปลูกเอาไว้คือสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ ยาก็จะยังได้ยอดใหม่แบบนี้ทุกคน ยาได้ยอดใหม่ในการชำเห็นไหมคะ ครั้งนี้ก็เป็นการรีวิวให้ดูเนาะว่ารอดแน่นอน อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ในการเพาะตัดชำยอดโดยต้นเศรษฐีรวยโชคค่ะ ต้นเศรษฐีรวยโชคจะต้องนำเข้าบ้านนะคะทุกคน เป็นมงคลต่อบ้านค่ะ อย่าลืมไปลองทำวิธีที่ยาแนะนำนะคะ หากใครอยากดูตอนชำยอดก็อย่าลืมไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ